สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันแรกของปีใหม่ 2567 นะคะ MamLada ก็จะพาไปชิมอาหารไทยบ้างนะคะ วันนี้เราจะเลือกไปที่เดอะมอลล์บางกะปิค่ะ บรรยากาศภายในห้างยังคงคึกคักด้วยผู้คนนะคะ ร้านค้า ร้านขายเสื้อผ้า ร้านอาหาร ร้านขนมนะคะ ขายดิบขายดีมากค่ะ MamLada เดินมายังบริเวณที่เป็นลานกิจกรรมนะคะ ก็เวทีก็กำลังเตรียมพร้อมที่จะจัดงานในวันนี้นะคะ ก็ธีมของงานก็เป็น Joy of Giving ค่ะ มีกิจกรรมต่างๆให้ร่วมสนุกนะคะ MamLada ก็ได้รับ 100 point ค่ะ สะสมแต้มเอาไว้ใช้เป็นส่วนลดเงินสดเวลาซื้อของครั้งต่อไป มื้อเที่ยงวันนี้ MamLada ชวนชิมร้านครัวป้าพรแกงใต้นะคะ มีกับข้าวมากมายนะคะ น่าทานทั้งนั้นเลยค่ะ แต่วันนี้ MamLada จะขอสั่งข้าวราดแกงนะคะ แกงเขียวหวานไก่กับปลาดุกผัดเผ็ดของโปรดของ MamLada ค่ะ วันนี้จะขอลองทานอาหารไทยที่รสชาติเผ็ดๆแซ่บๆค่ะ เป็นการเริ่มต้นปีใหม่ของ MamLada ข้าวสวยร้อนๆกับข้าว2อย่างนะคะ ราคา 65 บาทค่ะ เคยมาทานร้านนี้ครั้งหนึ่งนะคะ และจำได้ว่าน้ำพริกมะม่วงแบบนี้อร่อยมาก แต่วันนี้หมดแล้วค่ะ ผักสดตักได้ฟรีนะคะ ไข่ดาวทอดได้สวยน่าทานมากค่ะ และก็นี่คือไข่ลูกเขย และกับข้าวที่ทำด้วยปลาค่ะ ก็มีปลาทูด้วยนะคะ รสชาติอาหารร้านนี้นะคะ กลมกล่อมอร่อยมากค่ะ แล้วก็ไม่เผ็ดจนเกินไปด้วย ปกติ MamLada จะออกกำลังกายด้วยการเดินทุกเช้านะคะ พอมาทานมื้อเที่ยงก็จะทานได้เยอะค่ะ หมดเกลี้ยงจานเลย ตามด้วยเต้าฮวยน้ำขิงร้อนๆนะคะ ร้านอาหารดังๆนะคะ ที่มาเปิดที่นี่นะคะ ก็จะมีคนมาเข้าแถวยืนรอคิวเพื่อสั่งอาหารค่ะ ดูจากปริมาณอาหารที่ทางแต่ละร้านเตรียมเอาไว้นะคะ รับรองว่าขายดีขายหมดแน่นอนในแต่ละวันค่ะ ขาหมูเจ้าดังนครปฐม ร้านนี้ก็ขายดีนะคะ คนเข้าแถวต่อคิวยาวเลยค่ะ เย็นตาโฟนายอ้วนก็คิวยาวนะคะ นอกจากร้านอาหารจะขายดีแล้วนะคะ ร้านเสื้อผ้าแบรนด์ดังๆที่มาเปิดที่นี่นะคะ ก็ขายดีเพราะว่าเป็นเซลล์ลดครั้งใหญ่ค่ะ ส่งท้ายปีแล้วก็ต้อนรับปีใหม่ด้วย ปีใหม่นี้แหม่มลดาขอให้ทุกคนกินดีอยู่ดี มีความสุข สุขภาพแข็งแรง โชคดีรวยเฮงกันทุกคนค่ะ